เดือด เดือดถึงเดือดมากครับพี่น้องครับ ป๊าด แม่นสิเด่นสิดังปานใด ลำคนเดียวบ่ได้ดอกครับ อย่าลืมว่าหมอลำหมู่ บ่แม่นหมอลำเดี่ยว FC ก็อย่าโพดหลาย เว้าแบบบ่งึด ที่บ่แม่นศิลปินเจ้าของฮัก หมอลำหมู่ ถ้าตัวลำลงเบิด หัวหน้าถึงกับกุมขมับพู้นเด้อ ไผสิลำให้ ฉะนั้นพวก FC ประจุดๆๆ อย่าสำคัญศิลปินเจ้าของคักหลาย งึด FC แบบนี้ แม่นความผมเว้าบ่ครับหัวหน้า ต้นวิมลชัย สาวน้อยเพชรบ้านแพง โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับ FC ที่ติดตามทางช่อง YouTube ฮอดดี้ลำเพลิน Official ครับ เพจ Facebook ฮอดดี้ทวีศักดิ์แฟนเพจครับ ผู้ใดบ่ทันได้ติดตามฝากไปกดติดตามเด้อครับพี่น้องครับ เอ้า เว้ากันต่อเรื่องพี่ต้นเนาะครับ พี่ต้นวิมลชัยเนาะ โอ้โห โพสต์เดือดอย่างเดือดเลยครับเนี่ย เพิ่งโพสต์ไป 1 ชั่วโมงที่แล้วเนาะ พี่น้องเฮา เกิดอิหยังขึ้นกับสภาวะจิตใจของอ้ายผมเนาะ <laughs> พี่ต้นวิมลชัยนะครับผม <laughs> นะครับผม โอ้ย ฟ้าวโพด ฟ้าวโพด พระเอกคนดังของวงการหมอลำ ฮอดเชื่อเลยว่า ถ้าพี่น้อง FC ในแวดวงวงการหมอลำ อีหลีอีหลอ บ่มีผู้ใดบ่รู้จักพี่ต้นวิมลชัยนะครับผม โด่งดังจากวงหมอลำคำผุนร่วมมิตรนะครับผม เป็นพระเอกหลักเลยก็ว่าได้นะครับ โอ้ย ออกมา อ้ายลาวคือสูนแฮงแท้ อ้ายลาวคือสูนแฮงแท้พี่น้องครับ นี่แหละการโพสต์เฟซการหยังจั่งซี้ บางเทื่อเจอคอมเมนต์หนักๆ แฮงๆ สิก็ โอ้โห มันเจ็บจี๊ดในหัวใจอีหลีครับพี่น้องครับ มันต้องมีคอมเมนต์อีหยังที่ไปเว้าหักหามน้ำใจลาวล่ะครับผม โดยส่วนตัวแล้วไอ้ต้นลาวก็สิบ่ค่อยเว้าอีหยังแฮงเนาะ <laughs> เอา เป็นกำลังใจให้ไอ้ต้นครับ ก่อนอื่นก็ต้องเป็นกำลังใจให้อ้ายลาวเนาะ พี่ต้นวิมลชัยนะครับ ฤดูกาลนี้ก็ยังอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเก่านะครับเนาะ มาอยู่ในร่มชายคาของสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายฤดูกาลแล้วนะครับ ฮอดดี้ก็ยังเข้ามาบ่ทันอ้ายลาวเนาะ ลาวเข้ามาก่อน <laughs> ลาวเข้ามาก่อน บ่ผิด ลาวเข้ามาก่อนฮอด ไอ้ต้นเข้ามาแล้ว ฮอดดี้จั่งเข้ามาทีหลังเนาะครับเนาะ มาก็มาเห็นลาวอยู่นี่แล้ว แต่ว่าฮอดนะรู้จักลาวตั้งแต่อยู่คำผุนร่วมมิตรนะครับผม เนี่ย เอาแนวทางในการคอมเมนต์เนาะ อันนี้ฮอดอยากเว้าเนี่ย ที่ผมเน้นหนักเน้นหนาย้ำอยู่ตลอดในคลิปเนาะ การคอมเมนต์เนี่ย มันหวังผลนะครับผม ถ้าคอมเมนต์ในลักษณะยกศิลปินผู้หนึ่งมาคอมเมนต์เปรียบเทียบใส่ศิลปินอีกผู้หนึ่งจั่งซี้ หวังผลจั่งใดวะติ ผมถือว่า เขาจงใจให้เกลียดศิลปินคนที่เอามาพูดนะครับ พี่น้องตั้งสติเบิ่ง สังเกตเบิ่งตามผมก็ได้เนาะครับเนาะ คนที่มาเว้า ที่มาย่องศิลปินคนนั้น อาจจะบ่แม่น FC ศิลปินคนนั้นเด้ เพื่ออยากให้คนเกลียดเนาะ เพื่ออยากให้คนเกลียด หวังผลนะครับผม หวังผล อย่าตกลมล้อเป็นเด็ดขาด ผู้ใดมาเห็นแล้วอย่าไปเม้นต่อเว้าอันนั้นอันนี้ มีหยังเก็บไว้ในใจหมู่เจ้า เก็บไว้ในใจหมู่เจ้า อย่ามาเม้นต่อ อย่ามาเม้นต่อนะครับ เป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่น่ารักเลยนะครับผม ในแวดวงวงการหมอลำ เพิ่นมีแต่คนน่าฮักนะครับ FC ฮอดดี้ ทวีศักดิ์ คือสิบ่มีดอกน้องซั่นเนาะ เพราะผมเคยเห็นเด้ อุตส่าห์ชื่นชอบ อุตส่าห์รัก จั่งซี้ก็มี เว้าทรงคือจั่งย่องคือกันจั่งซี้นะครับ เนี่ย ยกตัวอย่างเนาะ สมมุติว่าไปเม้นคนอื่นจั่งซี้ จั่งไปเม้นช่องไอ้ต้นจั่งซี้ FC ฮอดดี้ ทวีศักดิ์ จะไปก็ไปเหอะ จะลงก็ลงโลด จั่งซี้ ขอแค่มีน้องฮอดดี้อยู่ เขาจ้างงานมีงานก็ย้อนน้องฮอดดี้นี่แหละ จั่งซั้นจั่งซี้ ลักษณะนี้จงใจให้คนเกลียดฮอดดี้นะครับ เหมือนมาย่องฮอดดี้อยู่ในอันโพสต์พี่ต้นจั่งซี้นะครับ เนี่ยแหละ มีจุดประสงค์หวังผลนะครับผม อันนี้สิเว้าสู่พี่น้องฟัง บางคนบ่เข้าใจบ่ฮู้จัก มันเป็นเทคนิคเนาะ มันเป็นเทคนิคของการบ่อนทำลายวงการหมอลำนะครับ เฮ็ดให้คนแตกแยก เฮ็ดให้ FC ฟาดฟันกัน เนี่ย มันเป็นจั่งซี้พี่น้อง อย่าตกลมล้อเป็นเด็ดขาดนะครับผม แต่คันสิเอามาเว้าด่าในคอนเทนต์ เป็นคอนเทนต์เนี่ย ได้ พอได้อยู่ พอได้อยู่ <laughs> พอได้อยู่ หลายคอมเมนต์ที่ฮอดบล็อกไปนะครับ หลายคอมเมนต์ที่บล็อกไป เห็นเรารู้ เฮาฮู้สึกได้ดอก เฮาสิฮู้สึกได้ดอกว่า มาคอมเมนต์หวังผลตัวนี้ มาคอมเมนต์โพสต์เฮา สมมุติว่าเฮาโพสต์น้องศิลปินคนนี้ ก็สิมาเอาชื่อคนนี้มาเว้า เพื่อสิให้ซัง นั่นนะ เข้าใจบ่ เห็นบ่ พี่น้องสังเกตเห็นบ่ บ่แม่นเฉพาะโพสต์ผม บ่แม่นเฉพาะคลิปผม ไปสังเกตได้เด้อ ตั้งขึ้นมาก็มี เพื่อโจมตีก็มีนะครับผม ตั้งเป็นเพจขึ้นมา เป็นแพลตฟอร์ม TikTok อิหยังต่างๆ เสีย เพื่อโจมตีก็มี คืออย่างไอ้ต้นเจอไปนี่แหละครับนี่ แต่ว่าผมว่าบางคำบางคอมเมนต์ผมก็บ่ได้ฮู้ว่ามันมาจากไสเนาะ ที่ลาวโพสต์นี่ มันมาจากไสเนาะ แต่ว่ามันก็สิไปปราบใจลาวแฮงอีหลีนั่นแหละครับ จนว่าลาวเครียดเนาะ จนว่าลาวโพสต์แบบนี้เนาะ ก็ถือว่าแรงนะครับนี่ แรงนะครับนี่ พวก FC ประสาแดนี่นะ <laughs> อย่าสำคัญศิลปินเจ้าของคักหลาย บัดนี้เฮ็ดให้ศิลปินซังกันเด้บัดนี้ อยู่บ่อยู่ อยู่บ่อยู่ซังกันซ้ำนะครับ เอาไปเอามากะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันขึ้นในองค์กรนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องเป็นหูเป็นตาซอยกัน ผู้ใดมักฮักองค์กร ไปเห็นคอมเมนต์แบบนี้ บล็อกแจ้งรายงานไปเลยก็ได้นะครับ ให้มันหมดๆ ไป บ่นั่นก็ให้มันเบาบางลงนะครับเนาะ หลายคนที่เอาแนวจั่งซี้ไปสร้างเพจเพื่อสร้างรายได้ เฮ็ดให้ FC กลุ่มนี้มาเม้นด่ากัน พี่น้องฮู้บ่ เขามีรายได้นะครับ เขาถึงทำ เขาบ่ได้สนใจ เขาบ่ได้เป็น FC ฝั่งใดครับ แค่เขาฉวยโอกาสเข้ามาจุดๆ นี้ แล้วมาสร้างความแตกแยก เพื่อสิสร้างเป็นรายได้ของเขานะครับ เงินเข้ากระเป๋าทั้งนั้นนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเห็นพวกเพจปลอมอิหยังหมู่เนี่ย ช่องปลอมอิหยังหมู่เนี่ย แจ้งบล็อกแจ้งรายงานให้เบิดนะครับผม เนี่ย เจอมาแล้วเห็นบ่ เฮ็ดให้ศิลปินเสียความรู้สึก คนที่เขาเฮ็ดงาน คนที่เขาสร้างงาน เสียความรู้สึกนะครับ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้พี่ต้นนะครับ พี่ต้นวิมลชัย ฮอดดี้ก็เคยเจอเด้ออ้ายเด้อ ฮอดดี้ก็เคยเจอ หลายพร้อม หลายพร้อม เจอสบประมาท เจอเอาไปเปรียบเทียบกับหัวเล็กเด็กน้อย เพื่อสิให้เฮาซังเด็กน้อยจั่งซี้แหม เพื่อสิให้เฮาซังผู้นั้นศิลปินผู้นี้จั่งซี้ เพื่อสิให้ FC เขามาตีกัน มาผิดกัน เพื่อหวังผลต่างๆ นานานะครับ นั่นล่ะ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ไอ้ต้นนะครับ พี่ต้นวิมลชัย สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม อีกหนึ่งบุคลากรที่มากด้วยความสามารถนะครับผม ถือว่าเป็นชั้นครูก็ว่าได้นะครับผม ซึ่งเป็นตำนาน ตอนนี้ก็ยังมีกระแส ยังมีคุณภาพคือเก่านะครับ โอขึ้นร้องขึ้นก็ยังเป๊ะ ยัง 100 เปอร์เซ็นต์คือเก่านะครับผม ฝากเป็นกำลังใจอ้ายลาวนำเนาะ นั่นล่ะ ไปพ้อคอมเมนต์ต่างๆ กะอย่าลืมนะครับ บล็อกได้ สแปมได้ก็บล็อกไปเลย ลบไปเลยนะครับ อย่าไปใส่ใจมันพวกนี้ FC ไปเห็นก็ซอยๆ กันเบิ่งแยงนะครับ เพื่อองค์กรของเฮา เพื่อความสวยงาม เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย ผู้นั้นผู้นี้เพิ่นเข้ามาใหม่ FC เข้ามาใหม่ เพิ่นก็สิเห็น โอ้ย FC เพิ่นเป็นตาฮักเนาะวงนี้ โอ้ย เข้าไปติดตามกันนะ มึงเนี่ย บ่เถียงกัน บ่ตีกัน ดีคือหยังนี่ บรรยากาศ โอ้ย มีความสุข เข้ามาเบิ่งแล้วก็มีความสุข นั่นแหละครับ อยากให้มันเป็นจั่งซั้น จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้กับศิลปินทุกคนนะครับ ฮอดดี้ ทวีศักดิ์มาเว้าข่าวไปเห็นอ้ายแล้ว <laughs> โอ้ย สูน สูนแฮง คือสิสูนแฮงว่ะ เอ้า จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ